เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเอลวิสตั้งอยู่บนเนินเขาที่สูงโดดเด่น มันเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่มีความสงบและปลอดภัย แต่ไม่มีใครรู้ว่าที่นี่มีสิ่งที่ไม่ธรรมดาคือ นางฟ้าและดอนผีบิน นางฟ้าชื่อว่าลอร่า เธอเป็นนางฟ้าที่สวยงามและมีเมตตาลอร่าเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน และทำให้พวกเขามีความสุขแต่เธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังเธอมีดอนผีบินที่ชื่อว่าโรมันเป็นเพื่อนสนิท โรมันเป็นดอนผีบินที่มีความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นดอนผีบินที่เก่งที่สุดในเอลวิสแต่ทั้งลอร่าและโรมันก็มีความลับที่ไม่มีใครรู้นั่นคือพวกเขาต้องอยู่ในเมืองนี้ตลอดไปไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ วันหนึ่งเมืองเอลวิสถูกโจมตีโดยปีศาจที่ชื่อว่าแม็กซิมัส แม็กซิมัสต้องการที่จะทำลายเมืองนี้และควบคุมผู้คนแต่ลอร่าและโรมันต้องหาทางหยุดเขา การผจญภัยของพวกเขาเริ่มขึ้นพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาทำงานร่วมกันและใช้ทุกวิธีที่พวกเขามีเพื่อปกป้องเมืองของพวกเขา ในที่สุดลอร่าและโรมันก็สามารถขับไล่แม็กซิมัสออกจากเมืองได้แต่การผจญภัยของพวกเขาไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้พวกเขายังคงต้องปกป้องเมืองเอลวิสจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้น นางฟ้ากับดอนผีบิน เป็นเรื่องราวของความรักความสามัคคี และความกล้าหาญที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมแพ้ ให้กับความยากลำบาก และทำให้เมืองเอลวิสยังคงสันติสุขแม้ว่าแม็กซิมัสจะถูกขับไล่ออกจากเมืองไปแล้วแต่ลอร่าและโรมันยังคงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการปกป้องเมืองเอลวิส พวกเขารู้ว่ายังมีปีศาจอื่นๆ ที่อาจจะโจมตีเมืองของพวกเขาได้ ลอร่าและโรมันได้สร้างทีมของพวกเขาเองทีมนี้ประกอบด้วยผู้คนที่มีความสามารถพิเศษ เช่นมนุษย์ที่สามารถบินได้ นางฟ้าที่มีพลังในการรักษา และดอนผีบินที่มีความสามารถในการควบคุมลมพวกเขาตั้งชื่อทีมว่าฮีโร่ของเอลวิส ฮีโร่ของเอลวิสได้ทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องเมืองของพวกเขา พวกเขาช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน และทำให้เมืองนี้ยังคงสันติสุขแต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนลอร่าและโรมันยังคงเป็นหัวใจสำคัญของทีม